โอเคครับ สวัสดีครับ ตอนนี้คุยกับช่อง JuneSALTY นะครับ ก็ผมเห็นไกด์ของบางคนนะที่ บอกว่า
私に仕事の依頼？
Chisa เนี่ย ทำงานได้ไม่ดีกับ Zani เพราะว่า Zani ไม่สามารถแปะ
私に仕事の依頼？
stack สถานะผิดปกติเองได้ใช่ไหม ซึ่ง มันจะมีหลักๆก็คืออาวุธประจำตัวของ Chisa ที่
刃を戻しましょう。
จะบวก 24% Attribute Damage ให้กับ Resonator in Team ที่แปะสถานะผิดปกติได้ ซึ่งมันก็ทำได้แหละใช่ไหมมีเชโคน่า คาเทเทีย ฟีบี้ร่างแปะดอทแสงผม test มาละ แล้วทีนี้ Zani ที่ผมเห็นหลายคนบอกว่า Zani แปะเองไม่ได้ใช่ไหม เดี๋ยวผมจะมา test ให้ดูว่า Zani มันแปะเองได้ และมันได้รับผลของ Effect Echo ด้วย ซึ่งเดี๋ยวผมจะมา test ให้ดูก่อนว่า ฟีบี้อ่ะพอเวลาแปะสถานะได้อ่ะ Zani ก็จะได้ Effect Echo เหมือนกัน Effect Echo ตัวนี้
私に仕事の依頼？
ที่มันบอกว่า inflicting spectral facet all enemy increase crit rate by 20% ก็คือถ้าแปะสถานะ spectral facet จะได้ crit rate 20% คือสถานะนี้น่ะ ใครก็สามารถรับได้ก็คือฟีบี้แปะสถานะ Zani ก็ได้รับผลเหมือนกันก็คือ crit rate 20% เดี๋ยวผมมา test ให้ดู
まあ。
ก่อนนะ crit rate อยู่ที่ 51%
私に仕事の依頼？
51.7 ฟีบี้เข้ามา
茨の道だとしても。
อีกซาแช่ แปะต่อแล้วนะ Zani
私に仕事の依頼。
71% เห็นไหมว่าได้เหมือนกัน ทีนี้ผมจะมา test อีกแบบหนึ่งก็คือ Zani สามารถแปะ Spectral Facet เองได้ หลายคนอาจจะยังไม่รู้นะ เพราะว่าผมเพิ่ง test เมื่อกี้เหมือนกันว่าเอ้ย มันก็ได้นี่หว่า เราลองมาดู
動こう。
เก็บหลอดเต็มนะ แล้วค่อยเคาน์เตอร์ โอเค ดูนะ ตอนนี้ crit rate อยู่ที่
仕事の
51.7% นะ โอ้ย
手づらかったか。
ปึ๊บ แปะเห็นไหม ตรงกลางหลอด และดู crit rate
私に仕事。
71% เหมือนกัน และทีนี้ที่ผม test มาหลายครั้งเนี่ย คือ มันไม่รับเอฟเฟกต์นี้ เอฟเฟกต์ของอาวุธ
刃を戻しましょう。
ซึ่ง damage เท่ากัน เดี๋ยวผมจะขึ้นภาพให้ดู ทั้ง2ภาพ แม่ง damage เท่ากันนั่นแหละ ก็คือมีประจำตัวกับไม่มีประจำตัว ผมอยากรู้ว่าแม่งคือ bug หรือเปล่า เพราะว่า Zani ก็แปะเองได้ ได้รับผลของเซตอันนี้ เซต Echo ของ Zani crit rate 20% แล้วก็มี dot Spectral Facet บนหัวมอนเหมือนกัน ผมก็เลยไม่เข้าใจว่า มัน bug หรือมันกักหรืออะไร หรือมันไม่อยากให้เล่นกับ Zani ใช่ไหม
これも仕事のうちだよ。
ผม <laughs> งงว่าผมนั่ง test แบบ โอ้โห นานมากอ่ะ ก็คือมันไม่ได้ ของ Zani คนเดียวที่ไม่ได้ ทั้งที่ Zani มันแปะ dot เองได้ด้วยซ้ำ โอเคก็ประมาณนี้แล้วกันนะเผื่อใครมีความเห็นหรือมีแบบว่าข้อมูล ที่แบบเอ้ยมันไม่ใช่นะมันถูกแล้วมัน skill ของอาวุธของซานี่มันแปะมันไม่นับว่าเป็นการแปะ dot ใช่ไหม ก็สามารถมาคอมเมนต์กันได้เลยคือผมงงมากไอ้เหี้ย ถ้ามันเป็นแบบว่าถ้ามันเป็น bug อย่างเงี้ยก็ต้องรีบส่ง feedback ให้คุโรนะเพราะว่า มันเสียผลประโยชน์ใช่ ซานี่มันควรจะแปะ dot เองได้ ทั้งในตรงนี้มันใช้คำว่า infecting ใช่ไหมก็คือได้ทั้งหมด จากเพื่อนร่วมทีมแปะหรือจากซาดิที่แปะ dot เองได้ เชอร์โคน่ามันใช้ได้ใช้เอฟเฟกของ อาวุธของ Chisa ได้โดยที่ มันใช้คำว่า ulti ใช่ไหมมันใช้คำว่า inflict a stack of spectral facet แล้ว skill E resonance มันเขียนว่าแล้ว resonance skill ของเชอร์โคน่าเนี่ยมันบอกว่า เดี๋ยวนะ inflicting one stack of aero erosion ใช่ไหม inflicting Cartethyia ใช้คำว่า inflicting two stack แต่อาวุธของ Chisa มันเขียนว่า inflict เฉยๆ ซึ่ง ผมมองว่า inflict กับ inflicting อ่ะมันใช้ได้ทั้งสองแบบเลย มันได้เหมือนกัน และทีนี้ Echo ของซายนี่มันบอกว่า inflecting เหมือนกัน เขียนเหมือน Cartethyia ใช่ไหมถ้าผมจะไม่ผิด โอ้ความจำผมโคตรสั้นเลย inflecting เหมือนกัน เอฟเฟกเขียนเหมือนกัน น่าจะ เคลียร์แล้วตรงนี้คือใช้คำไม่เหมือนกันแต่ทำเอฟเฟกเหมือนกัน ก็ประมาณนี้แล้วกัน คือผมมีคำถามผม test แบบ เฮ้ยมันก็ใช้ได้ทำไม ซายที่มันใช้ไม่ได้ ก็ไว้เท่านี้แล้วกันนะครับสำหรับคลิปวิดีโอนี้ขอบคุณที่รับชมนะ